สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำฮอร์โมน พืชสดหรือฮอร์โมนผลไม้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการหมักฮอร์โมนนะครับก็จะมี นี่นะครับ ผลไม้ที่เป็นสีเหลืองก็จะมีมะละกอสุกแบบนี้นะครับแล้วก็ กล้วยสุกแล้วก็ฟักทองสุกนะครับทั้งหมดจะเป็นสีเหลืองเพราะว่า สารสีเหลืองจะเป็นสารที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช นะครับเราจะใช้ในอัตราส่วนอย่างละครึ่งกิโลนะครับแล้วก็จะมี นี่ครับอันนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับก็ใช้ครึ่งกิโลท่านที่ไม่มีกากน้ำตาลนะครับก็สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลแทนได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเราจะใช้แค่2ช้อนนะครับท่านที่ไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็สามารถใช้หัวเชื้อ EM แทนได้นะครับ แล้วก็น้ำ1ลิตรนะครับ เป็นน้ำต้มสุกนะครับ1ลิตร ปล่อยให้เย็นแล้วเราก็มาใช้แล้วก็จะมีถังสำหรับหมักที่มีฝาปิดเป็นอย่างดีนะครับ วิธีการทำ เราก็จะ หั่นผลไม้นะครับออกให้เป็นชิ้นๆนะครับเริ่มแรกผมจะหั่นกล้วยก่อนนะครับ เราจะหั่นแบบนี้นะครับหั่นกล้วยก่อน หั่นให้เป็นชิ้น เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นมะละกอนะครับมะละกอลูกนี้หนักประมาณ1กิโลนะครับเราก็จะใช้ครึ่งลูกนะครับ เราจะใส่เข้าไปทั้งเปลือกทั้ง เมล็ดเลยนะครับ หั่นเข้าไป เราจะใส่เปลือกเข้าไปด้วยแล้วก็เมล็ดก็จะใส่เข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ฟักทองนะครับ ฟักทองก็จะเหมือนกันนะครับเราจะใส่ลงไปทั้งเปลือกแล้วก็ทั้งเมล็ดด้วยนะครับ สาเหตุที่ผมใส่เปลือกของฟักทองเปลือกของผลไม้ลงไปด้วยนะครับก็ที่เปลือกจะมีแคลเซียมนะครับ สำหรับพืชต้องการนะครับ หลังจากที่เราหั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปเราจะใส่ เป็นกากน้ำตาลนะครับครึ่งลิตรนะครับ ท่านที่ไม่มีกากน้ำตาลก็สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับครึ่งกิโลเราก็จะใส่ลงไปเลย แล้วก็ หัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ5ช้อน ท่านที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็สามารถใช้ EM ก็ได้นะครับใส่ลงไป5ช้อน 1 2 3 4 5 ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำต้มสุกนะครับจำนวน1ลิตรนะครับใส่ลงไป แล้วก็คนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับหมักทิ้งเอาไว้ในที่ร่มนะครับ7 วันเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับหลังจากที่ครบ7 วันแล้วนะครับเราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับส่วนเนื้อของผลไม้เราก็ไปทำเป็นปุ๋ยแห้งก็ได้นะครับนำไปตากแห้งแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยแห้งก็ได้ ก็จะหมักอย่างดีเลยหลังจาก7 วันเราก็จะเอาเมล็ดฟักทองเมล็ดมะละกอนี้ไปเพาะได้นะครับส่วนเนื้อของผลไม้เราก็ไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ ใช้สำหรับฉีดพ่นนะครับอัตราในการใช้นะครับ5 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผสมกันแล้วก็ไปฉีดพ่นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้พืชผักผลไม้ก็ได้นะครับไม้กินผลที่เราปลูกเอาไว้ที่หลังบ้านนะครับก็สามารถฉีดได้เลยฉีดให้ชุ่มนะครับฉีดในช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 11 โมงประมาณนี้นะครับฉีดไปทางใบนะครับในช่วงเช้าตาของใบจะเปิดออกรับอาหารนะครับช่วงนี้เราก็สามารถฉีดเข้าไปได้เลย ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับเป็นการบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบแล้วก็บำรุงดอกบำรุงผลด้วยนะครับเป็น ฮอร์โมนที่ช่วยบำรุง ต้นไม้พืชผักของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบอย่าลืมกดที่ปุ่มสีแดงๆด้านล่างนะครับปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของเราที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ